ก็เกมนี้เป็นเกมที่สนุกนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็น นะว่าเรามีโอกาสที่ที่สร้างโอกาสที่จะจบสกอร์ได้ได้ได้มากมาย แต่ว่าต้องชม เกมรับของเชียงรายเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเชียงรายเป็นเกมรับมีเกมรับที่แข็งแกร่งนะครับ การที่เราเก็บชัยชนะได้นะครับสกอร์แค่หนึ่งศูนย์ก็เพียงพอที่จะเข้ารอบต่อไป
พูดถึงจังหวะจบสกอร์ตรงนี้หน่อยครับที่มีโอกาสเสียใจครับจังหวะจังหวะที่จะสามารถทำได้จะปรับปรุงแก้ไขยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นจังหวะของฟุตบอลนะครับ เราเราเราพยายามเน้นที่จะสร้างโอกาสที่จบสกอร์ให้ได้ แต่สุดท้ายแล้วในในเรื่องของ ในเรื่องของสกอร์นั้นมันก็มันก็ต้องขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะครับ ก็ เราก็มีการซ้อมจบสกอร์อยู่ตลอด เพียงแต่ว่าในจังหวะจังหวะอาจจะเป็นตำแหน่งของ ของ คนที่ทำประตูแล้วก็ตำแหน่งของผู้รักษาประตูมันอาจจะ แมทกันพอดี มันก็เลยทำให้ทำให้เราไม่สามารถทำสกอร์ได้เยอะ
ที่อยากพูดถึงรอบต่อไปครับรอบรองชนะเลิศจากมีอยากเจอใครเป็นพิเศษครับ
ก็ไม่ได้อยากเจอใครเป็นพิเศษ เพราะว่าเป้าหมาย ของคุณแป้งแล้วก็คุณเอก็คืออยากได้แชมป์ เอฟ เอ ครับ ถ้าเกิดเราอยากได้แชมป์เราเราเราเจอใครก็ได้
เกมต่อไปจะเป็น
ครับ ก็เกมต่อไป เจอเมืองทองก็เป็นเกมที่หนักอีกเกมหนึ่งแต่ว่าเราเราได้เปรียบที่เราเล่นในบ้านนะครับ ก็ต้องเช็คสภาพร่างกายของ นักเตะเราด้วย เพราะว่าตั้งแต่เกมที่แล้วเจอ บี ยู มาแมตช์นี้เจอเชียงรายค่อนข้างที่จะหนัก เราต้องเช็คความพร้อมที่สุด แล้วก็รวมถึงเทคนิคที่ที่เราจะเจอเขาว่านักบอลคนไหนเหมาะสมที่ที่จะเจอกับเมืองทอง
อย่างครับควรพูดถึงการทำงานกับโค้ชโต้งนะครับเป็นโค้ชที่เป็นดูโอกันการทำงานเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ราบรื่นสนุกดีครับ ก็จริงๆแล้วผมกับโค้ชโชคก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันอยู่แล้วนะครับ ก็มีความสนิทสนมกันอยู่แล้ว การทำงานด้วยกันไม่ได้มีปัญหา อะไรเลย ก่อนซ้อมเราก็ปรึกษาในในในเรื่องของแผนการซ้อมแต่ละสัปดาห์อยู่แล้ว รวมถึงแท็กติกที่เราจะแข่งขันเจอคู่ต่อสู้นะครับ ก็ถือว่ามันแปลกใหม่ดีครับ ทำงานคู่กันแล้วก็เป็นอะไรที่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 สนุก เพราะเป้าหมายเราคือคือทำไงก็ได้ให้ให้ท่าเรือ กลับคืนฟอร์มมาอีกครั้งหนึ่ง